สวัสดีท่านสมาชิก ชมรมคนชอบคริปโต นะครับ ผมต้องมีแอคโคนะ สำหรับวันนี้วันที่ 14 กันยานะครับ วันนี้ก็จะมาบอกว่าเกมไหนนะที่ผม เจ็บมาแล้วนะครับ ก็คือ โดยรวมอ่ะมันประมาณไหนนะที่ไม่น่าลงทุนสำหรับผมนะ ก็คือเกมไหนที่ผมเจ็บเดี๋ยวผมก็จะมาบอกนั่นแหละ อ่ะ ก็คือเกมที่ผมขาดทุนนะ ทุกเกมนะ มันเป็นเกมแนว Click to Earn ครับ Click to Earn คืออะไร Click to Earn ก็คือ คลิกไปแล้วก็ได้เงิน คลิกไปแล้วก็ได้เงิน มันแปลกไหม เพราะว่าเกมมันน่าจะมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกสนุกหรือว่ามีอะไรทำให้เราคิดนะ แต่ว่า ไอ้ Click to Earn เนี่ยมันแค่คลิกแล้วมันก็ได้เงิน ผมก็งงอ่ะว่าผมไปเข้าเกมพวกนี้ แต่ว่าตอนนั้นมันเป็น มันเห่อเนาะเห่อก็เลยเข้าไปเยอะแล้วผมลองค่อยๆ คลิกไปทีละเกมนะครับ เกมแรกครับผม CryptoBlades นะครับ ถ้าใครเห็น ผมช่วงแรกๆนะ ผมทำคลิป CryptoBlades เยอะอยู่นะ ผมมีทั้งหมด 4 ID นะครับ คาอยู่ประมาณ ID ละ0.8 skill นะครับ ก็ 4 ID นะ ก็ขาดทุนนะครับ เยอะเยอะนะครับ ผมมี 4 ID อะ ID แต่ว่าคนอื่นเขามีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าผมยังไม่คืนทุนเลยไง ใส่เงินลงไปนะ นี่คือเป็น 4 ID นะครับ ดินน้ำเอ้ย 3 ID อ่ะ 3 ID เองเหรอฮะ 3 ID นะครับ กับอีก 12 ตัวนะครับ 12 NFT นะครับ ก็ click <laughs> to earn นะครับ ตอนนี้ก็หลังๆก็เป็น click to ค่าแก๊สนะครับ ก็คือ เวลาคลิกเกมเนี้ยมันจะเสียเนี่ยเลือกดาบแล้วอะไรจะต่อสู้ต่อสู้หน้าไหนเนี่ยไม่ได้เล่นนานแล้วนะลืมไปแล้วนะครับเนี่ย combat แล้วก็เลือกอาวุธ เนี่ยเวลาจะต่อสู้เราต้องเสียค่าแก๊สอะ เนี่ยต้องเสียค่าแก๊สแล้วปัญหาคือ ค่าแก๊สมันสู้ reward ไม่ได้อะ เอ้ยค่าแก๊สมันกินค่า reward เราอะก็คือคลิกไปก็ขาดทุนนะ ผมมีแบบ 12 ตัวนะครับ ก็นะครับเข้าเนื้อไปนะครับ ยังไม่คืนทุนเลยนะ อีกแบบเกิน 50% นะกว่าจะคืนทุน อ่ะ จบไปแล้วนะครับ CryptoBlades ล้มเลิกไปนะครับสำหรับผมนะ ผมปล่อยแล้วนะแลมโบแลมโบผมไม่เอาแล้วนะฮะ มาต่อไปนะครับ เป็น อันนี้ อลินครับ ถ้าใครเห็นคลิปก็ ผมก็เพิ่งซื้อตัวนะนี่ ตีได้ วันละ2ครั้ง ได้ครั้งหนึ่งประมาณ 223 อารินนะครับ เราก็เช็คก่อนว่าอาริน ประมาณกี่บาทนะ 223 ครับผม 0.07 นะครับโหรวยไปเลย นะ17 บาทนะครับ ค่าแก๊สตีครั้งหนึ่งก็เหมือนกันนะ กดคลิก แล้วก็กดไปต้องเสียค่าแก๊สอยู่แล้วเนี่ยมัน click to earn เนี่ยแล้วก็เสียค่าแก๊สจะบอกว่าค่าแก๊สแพงกว่า reward ที่เราได้อะ แล้วตอนเราเคลมออกมาเราเสียค่าแก๊สอีก ก็ครับขาดทุนครับ ขาดทุนนะนี่ได้เงินคืนไม่ถึง 20 20 30%เลยนะ Click to earn นะครับ ผม ไม่เอาแล้วนะครับเกมแนวนี้นะฮะแล้วก็ <coughs> มีอะไรอีกนะ คริป โตซูนนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ไม่ได้บอกนะว่าใครใครอยากลงก็ลงต่อไปแล้วกันผมไม่เอาละ คริปโตซูนก็เหมือนกันนะครับ Click to earn แต่ผมขายตัวทิ้งไปแล้วแต่ก็ยังขาดทุนอีกอยู่ดีนะ 50% นะหายไป 50% 3 เกมนี้ ผมจะดูตรงไหนก็ไม่รู้ลืมไปแล้วนะครับไม่ได้เล่นเลยนะฮะแต่ก็เข้าไปดูไม่ได้ อ๋อ enter app แต่ว่าผมขายตัวไปแล้ว นะฮะราคาซูนมันเท่าไหร่ไม่รู้ลองเช็คดูสิ ค้างนะครับคอมผมนี่คือแบบ แรงมากนะครับรีทำหลายอย่างนะครับ ซูน มาดูใน PooCoin ก่อน <coughs> บางทีใน Coin Market Cap ก็ไม่ค่อยตรงนะต้องก๊อป เลข Contract Address มา ใส่ในนี้ 0.02 ก็นะครับไปไกลแล้วเหมือนกันนะฮะลงมาไกลแล้วนะครับ ก็ผมก็ขาดทุนนะ อ่ะเอาแบบสรุปง่ายๆเลยนะ ผมประมาณ3เกมเนี่ยที่ขาดทุนนะ เพราะว่ามันดูไม่เป็นเกมเลยอ่ะผมก็ยังงงอยู่ว่าผมไปลงได้ยังไงนะ ก็แหละ มันเห่อๆเนาะ3เกมแรกคือมันดูไม่เป็นเกมจริงๆที่ผมลงไปนะครับ อ่ะก็มาโดยสรุปก็คือ ผมความเห็นส่วนตัวผมก็คือ เกมที่มันไม่น่าเล่นก็คือไอ้พวกเกม click to earn ทั้งหลายอ่ะคลิกแล้วเสียค่าแก๊สจ่าย เพื่อเอา reward มามันไม่ใช่เกมนะความรู้สึกผมอ่ะ มันไม่มีความสนุกหรืออะไรเลยอ่ะ แต่ถ้าเป็นเนี่ยไอ้ Splinterlands เนี่ยเอ้ยผมสนุกนะ happy นะก็คือมันได้เรียงการ์ด ได้ดูว่าธาตุอะไรได้ดูว่าแพ้เผ่าไหนเอ้ยผมโอเคนะแล้วผมก็คืนทุนด้วยมันดูเป็นเกมไงมันเป็นแบบคนมันไม่ทิ้งง่ายๆอ่ะมันดูเป็นเกมอ่ะ Axie นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเป็นเกมอันดับหนึ่งของผมเลยนะเพราะคืนทุนแล้วแล้วก็ได้กำไรมาเยอะ เยอะไหมเยอะอะ cover ทุกเกมที่ผมขาดทุนไปแล้วอะ Axie อะ MEF นี่ผมยังไม่ได้เข้านะผมแค่ ล็อกไว้เฉยแล้วก็ไอ้ PVU นี่ผมก็ยังดูอยู่นะเพราะว่าปกติไอ้ตัวเกม PVU มันไม่ใช่เกมมาลดน้ำอย่างนี้นะมันเป็นเกมยิงๆนะเดี๋ยวผมหาก่อน ผมเคยโหลดไว้นะ PVU อ่ะแปลว่าตัวเกมมันเป็นยังไงอ่ะ แล้วผมไปลงไว้ในไหนล่ะ PVU เดี๋ยวลองเข้าให้ดูเลยเนี่ย PVU ที่จริงเกมเป็นอย่างนี้นะ แต่มันยังไม่เปิดไงผมก็งงว่ามันกลายไปเป็นรดน้ำอย่างนั้นได้ยังไงนะเนี่ยที่จริง PVU เป็นอย่างนี้นะครับ กด survival แล้วก็เราก็จะมีต้นแม่ใช่ไหมต้นแม่เราก็จะมาอยู่ตรงนี้เนี่ยตามช่องเนี่ย8ช่องเนี่ยdevelop plant เนี่ย ต้นแม่ก็จะมาอยู่แล้วมันก็จะมี wave แรกมันจะเข้ามาในอีก10วิแล้วมันก็จะเป็นซอมบี้เข้ามาแล้วไอ้ตัวต้นแม่เราอ่ะมาตีตีแล้วเราก็จะได้ PVU มานะครับ PVU เอ้ยเราจะได้ LE มาแล้วเราก็จะเอาไปแลกเป็น PVU เหมือนที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ย แต่ตอนนี้มันผมก็งงอยู่มันไปเป็นแนวนั้นอาจจะยังไม่เปิดตัวเนาะผมก็ยังรอดูอยู่นะผมก็ยังไม่ได้ออกนะ แต่ว่าผมก็รดน้ำจนคืนทุนอ่ะผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรละเนี่ยนะครับใน PVU ก็ที่จริงต้องประมาณนี้นะก็รอดูอยู่เหมือนกัน ถ้าอย่างนี้มันก็ยังเพลินๆไงแต่ถ้าเข้าไปรดน้ำไล่กาอย่างนั้นผมก็ มันเหมือนแบบ วิ่งไปเอาเงินกันนะก็น่ากลัวอยู่นะผมยังเข้าไม่ได้เลย เดี๋ยวรอแต่ผมก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆก็ ชั่งใจดูเองนะครับไม่ใช่การแนะนำนะเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะ แล้วก็ที่ดูดีอีกก็ CryptoCar ผมก็โอเคนะเพราะว่ามันไม่ต้องจ่ายค่าแก๊สเนาะทั้งกดเล่นแล้วก็กดถอนนะ ไม่เสียค่าแก๊สนะ ผมก็คืนทุนไปแล้ว แต่ก็รอดูยาวๆนะเห็นเขาว่ามี อัปเดตแบบว่าอัปเกรดรถได้ด้วยนะชิ้นส่วนต่างๆนะ แล้วก็เกมที่ผมเพิ่ง เข้าใหม่ก็คือนี่นะครับ CryptoBike นะครับเพิ่งลงเมื่อคืนเลยถ้าใครดูคลิปผมนะ อันนี้คือผมยังไม่ได้คำนวณเลยนะว่าได้เงินเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นเกมเก่าแก่แล้วนะเก่าแก่หรือเปล่าไม่รู้ผมเคยสมัครไว้ตั้งแต่เดือน4มั้งเดือน3เดือน4อ่ะแต่ว่าผมไม่เคยเล่นเลย เกมนี้ถ้าใครจะเล่นนะกด ลิงก์ สมัครจากผมนะมันอยู่คลิปเก่านะเดี๋ยวผมจะแปะอันนี้ด้วยก็ได้ แล้วเราก็จะได้ reward เป็นเหรียญทอนอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะมาแบ่งนะมันขึ้นรายชื่อนะว่าใคร เนี่ยใช้ไอ้นี่ผมอ่ะอันนี้มันยังไม่มีเลย ถ้าใครเข้ามาผมก็จะดูเลยว่า เขาคือใครชื่ออะไรเนาะ reward แล้วก็มาแบ่งกันแชร์กันนะ ว่าผมว่าเกมนี้ก็โอเคอยู่นะเห็นเขาว่าเกมนี้จะเปิด IDO ด้วยนะไอ้แบบว่าขายเหรียญอะไรสักอย่างนะผมเห็นข้อมูลแวบๆแต่ผมก็จำไม่ได้ไปเจอที่ไหน ผมก็เข้ามาแล้วนะครับซื้อแพ็คใหญ่ไปแล้ว เดี๋ยวว่าวันนี้นี่แหละผมจะมาดูว่า มันได้กำไรเอ้ยมันได้รายได้เท่าไหร่นะ อ่ะโดยสรุปก็คือ ผม ไม่เอาแล้วนะครับเกม Click to Earn นะครับมาเลือกเกมอื่นๆดีกว่านะที่มันดูเป็นเกมนะ เกมบน chain อื่นๆผมก็ไม่ค่อยได้ดูนะอันนี้มันอยู่บน Tron นะสรุปก็คือนั่นแหละ Click to Earn ไม่เอาแล้วนะครับถ้าใคร ชอบ คลิป ประมาณนี้ของผมที่ขาดทุนไปแล้วก็มาบอกนะครับแล้วก็ อย่าลืมติดตามช่องผมเลยครับเพื่อเป็นกำลังภายในให้ผมนะครับกราบเรียนทุกท่านเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังภายในนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ